ผู้การเต่าเนี่ยส่งรองผู้การแล้วก็ผู้กำกับสี่กองคดีนะลงมาฝังตัวนะครับไม่ต่ำกว่าสองอาทิตย์เนี่ย จึงได้ ข้อมูลที่แท้จริงเนี่ยรายงานให้ผู้การเต่าได้รับทราบการที่ผู้การเต่ารับเรื่องร้องเรียนกับเจ้าวาดกับพวกเนี่ย มันหนังคนละเรื่องนะถ้าหากตรวจสอบแล้วเจอท่าน ทุจริตนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ท่านถูกดำเนินคดีแน่นอนนะแล้วก็ต้องถูกจับสึกแน่นอน
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของวัดบางคลานค่ะ อยากให้สวกิติศักดิ์อัปเดตสักหน่อยว่าเมื่อวานนี้เห็นมีภาพแบบผู้การเต่าไปอ่าทำบุญไปนั่งกินข้าวกันในวัดบรรยากาศยังไงบ้างคะ
ครับก็ตรงนี้จริงๆแล้ว ผมจะให้พี่เต่าเขาเป็นผู้ให้สัมภาษณ์เนาะขอท่านท่าน ท่านรองผู้บังคับการนะท่านพี่เต่าท่านเป็นรองผู้บังคับการ สืบสวน กลางเนาะ
ค่ะ
ท่านรองเรียกท่านรองผู้บังคับการแล้ว
ค่ะ
จะให้ พี่เต่าแล้วกันนะ เป็นผู้สัมภาษณ์ แล้วผมเนี่ย จะเป็นผู้สังเกตการเท่านั้นนะนะ เรื่องของเรื่องก็คือว่าการที่ บิ๊กเต่า รวมทั้ง ผู้การปปทนะครับ ผู้แทนของปปชนะครับรวมทั้งผู้การเต่าซึ่งเป็น ผู้การปปด้วยแล้วก็ รักษาการผู้ บัญชาการตำรวจนัก ตำรวจทางหลวงนะ ได้ลง พื้นที่แล้วได้เห็น ชาวบ้านจริงๆนะฮะ เสร็จแล้วความคิดก็เปลี่ยนไปนะครับว่าการที่รักษาการเนี่ยกับพวกนะครับไปร้องเรียนเนี่ย มันไม่เป็นความจริงนะครับ แล้ว หลายเรื่องที่ ใส่ร้ายชาวบ้านนะครับ ผมนี่ไม่ต้องห่วงนะผมโดนเต็มๆอยู่แล้วทนได้นะแต่ชาวบ้านเนี่ยผมผมเจ็บปวดแทนเพราะว่า เขาถูกกลุ่มคนพวกนี้เนี่ยนะครับ ดำเนินคดีนะครับอย่างไม่เป็นธรรมนับร้อยคดีนะครับผู้เฒ่าผู้แก่ก็ไม่เว้นนะครับตรงนี้แหละที่ผม สู้แทนชาวบ้านแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของการประกันตัวต่างๆนะ ดังนั้นเนี่ยกลายเป็นว่า ฝ่ายเจ้าวาดแล้วก็ พรรคพวกเนี่ยไปร้อง ผู้การเต่าเนี่ย แทนที่ จะให้มาจับชาวบ้านนะฮะ พอผู้การเต่าเนี่ยส่งรองผู้การแล้วก็ ผู้กำกับ มาผู้กำกับสี่กองคดีนะลงมาฝังตัวนะครับไม่ต่ำกว่าสองอาทิตย์เนี่ย จึงได้ ข้อมูลที่แท้จริงเนี่ยรายงานให้ผู้การเต่าได้รับทราบดังนั้นการที่ผู้การเต่ารับเรื่องร้องเรียนกับเจ้าวาดกับพวกเนี่ย มันหนังคนละเรื่องนะแล้ว เรื่องจริงๆก็คือผู้การเต่าได้รับรายงานว่า พี่น้องชาวบ้านเนี่ยนะครับเขาเป็นชาวบ้านที่ อยู่กับวัด บางรุ่นเนี่ยอย่างอย่างป้าตาลเนี่ย
ค่ะ
เขา สร้างวัดมาได้ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะสมัยก่อนเนี่ยจะต้องเลื่อยไม้นะครับขนทรายขึ้นมาก่อสร้างพระอุโบสถก่อสร้างวัดต่างๆเนี่ยนะก็ได้ชาวบ้านตรงนี้แหละ แต่เมื่อ
อืม
มีพวกที่เห็นแก่ประโยชน์นะครับ รวมทั้ง ต้องการที่จะ มาทำพุทธพาณิชย์ในวัดนะครับ จึงได้ กลั่นแกล้งไม่ให้ชาวบ้านเข้ามาวัด เพราะจะรู้เห็นว่าเจ้าวาดกับพวกเนี่ย ดำเนิน การค้าขายพระอย่างอิสระเสรีตลอดมาเพียงแค่ไม่อยากให้ชาวบ้านเนี่ยเข้ามารู้เห็นว่าตัวเองเนี่ย กอบโกยผลประโยชน์ในวัดอย่างไรบ้าง จึงจ้างทนายความสามคนนะ จ้างทนายความสามคนมาเพื่อที่จะ ฟ้องร้องชาวบ้านโดยเฉพาะ ดังนั้นเมื่อทีมงานของผู้การเต่าเนี่ย ได้ลงมาทราบข้อมูลแล้ว ผลจึงเป็นที่เห็นนะครับและเรื่องกำลังจะจบด้วยดีนะครับและเจ้าวาดกับพวกจะต้องถูกดำเนินคดีถ้าหากว่าตรวจพบทรัพย์สินสูญหายไปเสียหายไปนะครับมูลค่าหลายร้อยบาทหลายร้อยล้านบาทหรืออาจจะเป็นพันล้านบาทก็ได้นะครับตรงนี้เป็นหน้าที่ของ หน่วยงานปปทนะครับที่จะ สอบสวนทรัพย์สินตรงนี้ครับ
การเจรจาที่เห็นบอกว่ามีการจะตั้ง สิบแปด อรหันต์เข้ามาตรวจสอบตรงนี้ค่ะ ในมุมสวคิดว่าชุดทำงานชุดนี้เนี่ยจะคลี่คลายสถานการณ์ได้ลุล่วงไหมคะ
ต้องเรียนท่านผู้ชมนะแหมหนูโชคดีนะเป็นช่องแรกที่ให้สัมภาษณ์นะเพราะจะให้ผู้การเต่าเขาสัมภาษณ์
ค่ะ
เอ่อเรื่องก็คือก่อนที่ผู้การเต่าจะลงมาครั้งล่าสุดเนี่ยเอ่อทางเจ้าคณะหนเหนือนะครับได้เรียกประชุมพระผู้ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็น เอ่อภาคเอ่อเจ้าคณะภาคสี่นะครับเอ่อเจ้าคณะ เอ่อจังหวัดพิจิตรนะฮะหรือ พระผู้ใหญ่เป็นคณะเนี่ยไปสอบถามเรื่องราวนะครับแล้วก็ มีบัญชาให้ ผู้การเต่าเนี่ยลงมา ดำเนินการเรื่องวัดบางคลานเนี่ยให้จบสิ้น ให้เรียบร้อยนะครับร่วมกับสวครับ
อืมก็คือคิดว่าในชุดนี้เนี่ยเอ่อ มีความสำเร็จแน่นอนในเรื่องของการเคลียร์ปัญหาของวัด โดยเร็วไหมคะจะโดยเร็วไหมคะ
คือคือตรงนี้เนี่ยมั่น มั่นใจฮะมั่นมั่นมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าขณะนี้เนี่ย สิ่งที่ผู้การเต่าแล้วก็ทางปปชทางปปทเนี่ยนะครับ ป้องกันป้องปรามแล้วก็ การทุจริตประพฤติมิชอบภาครัฐเนี่ยนะได้ลงมาแล้วก็ เห็นตรงกันว่าจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาจำนวนสิบแปด สิบแปดคนจากผู้นำท้องถิ่นนะกำนันผู้ใหญ่บ้าน นายก เทศบาลนะครับตรงนี้มันเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกจุดเพราะว่า วัดราชเนี่ยควรอยู่กับชุมชนนะครับควรอยู่กับชาวบ้าน ในตำบลของของวัดนั้นๆนะครับ ไม่ควรให้คนอื่นเนี่ยมาฉกฉวย ผลประโยชน์หากินในวัดนะครับตรงนี้เมื่อ พี่เต่าเนี่ยได้ตั้งคณะกรรมการซึ่งเป็นตัวแทนจากผู้นำชุมชนเนี่ยเข้ามาแก้ปัญหาเช่นนะครับ แยกเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะฮะกลุ่มแรกเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการ ให้ ให้เจ้าวาดและคณะเนี่ย ถอนฟ้องชาวบ้าน ซึ่งพี่เต่าได้เห็นไปแล้วและผมเคยให้สัมภาษณ์ไปไม่มีใครเชื่อไงว่าเจ้าวาดกับพวกเนี่ยฟ้องชาวบ้านนับร้อยคดี ผู้การเต่าลงมาเห็นด้วยตัวเองแล้วนะครับว่าการฟ้องร้องชาวบ้านอย่างไม่เป็นธรรมเนี่ยเป็นร้อยคดีเนี่ยเป็นเรื่องจริงอ่ะนะฮะซึ่งซึ่งตรงนี้กลุ่มแรกนี่ก็จะดูแลในเรื่องการถอนคดีชาวบ้านนะครับนับร้อยคดีหรือคดีที่ไปอยู่ที่ศาลก็ จะดำเนินการตามขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมต่อไปนะครับกลุ่มที่สองจะเป็นเรื่องเป็นกลุ่มของการตรวจสอบ บัญชีทรัพย์สินนะฮะ เช่น บัญชีทรัพย์สินที่อดีตเจ้าวาดและคณะกรรมการชุดเก่าเนี่ยได้ส่งมอบไปให้เจ้าวาดนะครับได้ส่งมอบให้กรมบังคับคดีไปแล้วและกรมบังคับคดีได้ตรวจสอบรับมอบนะครับเจ้าวาดรับมอบไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะต้องดำเนินการตรวจสอบว่า วัตถุมงคล ที่ได้รับรายงานนะผมผมเป็นเป็นคนที่เข้าไปตรวจสอบเองนะฮะว่า ทรัพย์สินมี อะไรบ้างนะกี่ชิ้นนะครับซึ่งได้รับรายงานผมได้รับรายงานว่าน่าจะมีมูลค่าหลายสิบล้านบาทนะฮะตรงนั้นน่ะจะต้องตรวจสอบว่าทรัพย์สินยังอยู่ไหมหรือว่าถ้าจำหน่ายถ่ายโอนไปแล้ว เงินทองนะครับตรงนั้นน่ะหลายสิบล้านเนี่ยไปอยู่ตรงไหนอันนั้นก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องตรวจสอบต่อไปและตรวจสอบเรื่องที่ เจ้าวาด จำหน่ายวัตถุมงคลเนี่ย เจ้าวาด ให้สัมภาษณ์เองนะเราเก็บไปแล้วว่าการจำหน่ายวัตถุมงคลของ เจ้าวาดกับพวกเนี่ย เดือนหนึ่งนะครับ หลายล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ปีหกหนึ่งมาเนี่ยนะที่ส่งมอบ วัตถุมงคลทรัพย์สินไปเนี่ย จำหน่ายวัตถุมงคลไปแล้วเป็นเงินน่าจะนับร้อยล้านบาทเนี่ยบัญชีถูกต้องหรือไม่เงินยังอยู่ครบถ้วนหรือไม่นะครับอย่างนี้แล้วก็กลุ่มที่สามนะครับจะเป็นกลุ่ม เรื่องที่ ชาวบ้านจะร้องเรียนว่า ถูกกระทำ ถูกละเมิดนะครับสิทธิ หรือต้องเยียวยาตามกฎหมายนะครับตรงนี้กระทรวงยุติธรรมก็จะมาดูเพราะว่าหากชาวบ้านเนี่ย ถูกฟ้องดำเนินคดีโดยไม่เป็นธรรมเนี่ย มันมีกฎหมายของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยจะต้องเยียวยาผู้ได้รับความเสียหายตรงนี้ครับรวมสามกลุ่มด้วยกันที่บิ๊กเต่าได้จัดตั้งขึ้นมาซึ่งเป็นตัวแทนของผู้นำชุมชนแล้วก็ชาวบ้านพอใจตรงคณะกรรมการตรงนี้ครับ
คืออย่างหนึ่งที่ที่จากที่เคยได้สัมภาษณ์ทางด้านของอ่าฝั่งคู่กรณีมาเขาก็บอกว่าเรื่องของหลักฐานการเงินการทองอะไรพวกเนี้ยจำเอ่อพระเครื่องต่างๆอย่างเงี้ยเขามีบัญชีที่สามารถชี้แจงได้แล้วทีนี้ถ้าหากว่าสามารถชี้แจงกันได้แล้วเราได้ข้อมูลตรงนี้ คิดว่าจะมี เอ่อความสำเร็จลุล่วงในการคลี่คลายปัญหา ได้ไหมคะเนี่ยหรือว่ายังจะมีอะไรนอกจากนี้ติดใจสงสัยอีกไหม
อ๋อแน่นอน แน่นอนฮะไม่ว่าเป็นคณะของบิ๊กเต่าหรือว่าผมเนี่ย ผมใช้นิติรัฐนะฮะเป็นนำก็คือรัฐจะใช้กฎหมายนำนะฮะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องความขัดแย้งความไม่พอใจนั้น แก้ไขเป็นเรื่องรองดังนั้นเราใช้กฎหมายในการแก้ปัญหาก่อนนะครับ ใช้นิติรัฐนำไปก่อนนะครับถ้าหากตรวจสอบแล้วนะครับ สมมติว่า ไปเจอว่าทุจริตหรือว่าหาหลักฐานมาตอบชี้แจงปปท.ไม่ได้ตรงนี้ก็ต้องดำเนินคดีทันทีนะฮะ สมมุติว่าถ้าตรวจสอบแล้วครบถ้วนไม่มีอะไรเสียหาย ตรงนั้น ก็ ท่านก็หมดมลทินไปนะครับท่านก็
ค่ะ
จะได้ ปฏิบัติหน้าที่ไป ส่วนที่ ประเด็นที่เจ้าวาดจะเข้าวัดได้หรือไม่เนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่า หนึ่ง ประเด็นที่หนึ่งก็คือถ้าหากตรวจสอบแล้วเจอท่าน ทุจริตนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ท่านถูกดำเนินคดีแน่นอนนะแล้วก็ต้องถูกจับสึกแน่นอน
ค่ะ
ถ้าหากว่าสมมติว่าท่านไม่ผิดเลยนะฮะท่านไม่ผิดเลย แต่ว่าท่านเข้ามา เข้าวัดได้นะฮะเข้าวัดได้แต่เมื่อท่านเข้าวัดแล้วเนี่ย ยังเข้ากับประชาชนไม่ได้นะครับ ยังสร้างความขัดแย้งกันอยู่ประชาชนไม่ยอมรับเนี่ย บิ๊กเต่าให้สัมภาษณ์ว่าท่านไม่ได้นะท่านอยู่ไม่ได้ดังจะเห็นได้ว่าคณะสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่เช่น สมเด็จหนเหนือเนี่ยท่านก็บอกแล้วว่าให้ให้ลาออกเสียนะให้ย้ายวัดเสียซึ่งพวกนี้ก็ ก็ไม่ฟังผู้บังคับบัญชานะครับก็จึงต้อง ดำเนิน ตามกฎหมายก็คือใช้นิติรัฐดำเนินการกับคนเหล่านี้นะครับ
มองว่า ส่วนตัวมองว่าทำไมท่านถึงยังคงดึงดันที่อยากจะเป็นเจ้าอาวาสที่นี่
เพราะหนึ่งท่านนั่งทับอะไรไว้นะฮะเพราะว่าเงินเนี่ยหนึ่ง ได้รับมอบไปแล้วร้อยหกล้านไม่รวมดอกเบี้ยเนี่ยนะท่านต้องชี้แจงให้ได้ว่าท่านเอาไปทำอะไรบ้างนะตรงนั้นน่ะนะ
ค่ะ
สอง การที่ท่านให้สัมภาษณ์แล้วก็ ทางเราเนี่ยมีหลักฐานว่าท่านได้สร้างพระขายเนี่ย จำนวนไม่ต่ำกว่าสามครั้งเนี่ยนะสร้างวัตถุมงคล ขายเนี่ยเป็นเงินหลายร้อยล้านเนี่ย ท่านทำบัญชีวัดถูกต้องหรือไม่เงินเข้าวัดตรงตามบัญชีหรือไม่นะครับตรงนี้ท่านต้องชี้แจงปปทนะครับ สาม สิ่งที่ท่านอยากจะเข้าวัดหนักหนาก็คือประเด็นสำคัญว่าท่านเนี่ยไปแอบสร้างพระ ที่จะขาย ก่อนที่ชาวบ้านเนี่ยจะไปขับไล่ท่านออกไปเมื่อประมาณเดือนเมษาเนี่ย วัตถุมงคลเช่นพระพุทธรูปนะครับ กองพเนินเทินทึกอยู่สองสามห้องในวัดเนี่ยนะ เขารายงานผมเนี่ยเจ้าหน้าที่รายงานผมเนี่ยว่ามีมูลค่าตรงนั้นน่ะนับร้อยล้านบาทนะฮะนับร้อยล้านบาทและสิ่งที่พวกนี้เจ้าวาดและ พรรคพวกเนี่ยเดือดร้อนมากก็คือเป็นการสั่งจองนะครับเป็นการสั่งจองและก็โอนเงินมัดจำหรืออาจจะโอนทั้งหมดเลยนะครับเป็นแสนเป็นล้านต่อรายทั้งนั้นนะครับ ซึ่งยังไม่ได้ ส่งของตรงนี้นะครับ และผมได้ ปรึกษากับผู้การเต่าแล้วนะครับว่า ทรัพย์สินตรงนี้เนี่ยเรา สงสัยว่าการสร้างวัตถุมงคลตรงนี้เนี่ย น่าจะใช้เงินวัดนะครับเราจึงขออายัด สิ่งของเหล่านี้ก่อนนะฮะเอาไว้ก่อนแล้วก็จะตรวจสอบบัญชีถ้าหากว่าท่านไม่ได้ใส่ในบัญชีวัดไว้ก็ถูกดำเนินคดีอีกครับ
อ่า แล้วสมมุติว่าถ้าเคลียร์จบ ทุกอย่างเจ้าอาวาสสามารถกลับไปทำหน้าที่ของท่านได้ ในภายภาคหน้าค่ะคิดว่าจะมีปัญหาอีกไหมจะมีการเอาคืนไหมทางสวทางชาวบ้านได้มีการพูดคุยอะไร เรื่องพวกนี้ไว้หรือเปล่าคะ
เอ่อสวไม่มีหน้าที่ตัดสินใจตรงนั้นสวมีหน้าที่ในการดูแลเอ่อให้เป็นไปตามกฎหมายความยุติธรรมกับชาวบ้านนะฮะส่วนที่ท่านจะเข้าได้หรือไม่ได้ตอนนี้เนี่ยคณะกรรมการวัดมีแล้วนะฮะโดยบิ๊กเต่าเขาจัดแล้วซึ่ง ได้เรียนตอนต้นว่าเป็น คณะกรรมการจากผู้นำชุมชนนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านพูดตรงๆก็คือเป็นฝ่ายชาวบ้านทางนั้นแหละครับแล้วที่สำคัญก็คือ บิ๊กเต่าได้ไปหารือคณะสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่แล้วว่าให้กัน ทนายความนะครับที่เจ้าวาดจ้างไว้สามคนเนี่ยออกไปจาก บทบาทตรงนี้นะฮะ ถ้าไม่เชื่อก็มีวิธีดำเนินการต่อไปแล้วโดยเฉพาะ คนที่ชอบไปออกไปร้องไห้ออกทีวีนะกันออกไปโดยเด็ดขาดนะหลุดวงโคจรไปไม่ให้มายุ่งเกี่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเหลือเจ้าวาดเพียงองค์เดียวนะครับ ส่วนท่านจะเข้าวัดได้หรือไม่ได้เนี่ยสวและพี่เต๋าไม่เกี่ยวนะฮะอยู่ที่ว่าชาวบ้านเขา ยินดีจะ ต้อนรับท่านหรือไม่นะฮะหรือท่านเข้ามาแล้วเนี่ยชาวบ้านจะมีปฏิกิริยาอย่างไรเนี่ยขอให้ดูกันต่อไป